วันนี้สั่งของมาสองชิ้น อ่า ชิ้นแรกก็จะเป็น อ่า แม่เหล็กนะ แม่เหล็กก็สำหรับเอามาติดประตู หรือบริเวณที่ต้องการให้ อ่า ให้มัน ให้มันสนิทเนี่ยนะ ก็จะใช้แม่เหล็กตัวนี้มาประกบกัน อ่า แม่เหล็กนี่ราคา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท นะ หกสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวมาดูว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท สภาพกล่องก็โอเคนะ แต่ป้ายชื่อดูเลอะไปหน่อยเพราะว่าเราฉีดแอลกอฮอล์ก่อน นะ ป้องกันโควิดไว้ก่อน ฉีดเฉพาะด้านนอก เป็นแม่เหล็กนะ เป็นแม่เหล็ก เรามาดูสภาพหน่อย เป็นตรงปกหรือเปล่า มี กัน กันกระแทกมาด้วยนะ กันกระแทก ก็กล่องก็ยังดีนะ ดูแล้วก็ดี ดูแล้วอันเล็กนิดเดียว เป็นแม่เหล็กตะขอ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซื้อมาเก้า เขาขายเป็นสามตัวนะ เป็นสามตัวต่อหนึ่งชุด ตอนนี้ทั้งหมดนี่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท ค่าส่งด้วยนะ รวมค่าส่งด้วย เป็นแม่เหล็ก อันนี้เอาไปใช้อะไรในสำหรับจะทำเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำโดยใช้ เอาไปแปะกับตัวหลังคาประตูหลังรถ ให้เป็นวงกลมนะ แล้วก็เราก็จะใช้ ใช้ พลาสติกที่มันเป็นผ้าม่านนั่นนะ สำหรับอาบน้ำล้อมเป็นวงกลม ในนั้นปุ๊บเราก็สามารถอาบน้ำ นะ อาบน้ำตรงนั้นได้ แล้วก็มีห้องน้ำโดยใช้ สุขภัณฑ์ส้วมที่เคลื่อนที่นี่นะ ก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจุด วางผ้าวางผ้าพลาสติกเพื่อให้ป้องกันนะ ป้องกัน ไม่ให้คนเห็นนะ ก็จะล้อม อันนี้ก็เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะ มีทั้งหมดเก้าตัว ก็ดูแล้วแม่เหล็กก็แรงพอสมควรนะ แรงพอสมควรก็ติดมุบเนี่ยดึงก็ยากอยู่เหมือนกัน เป็นทำเป็นตะขอเลย เพราะว่าในผ้าม่านไปดูมาแล้วมันก็จะเป็นมีห่วงรอเอ่อลอยอยู่นะ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะ ชิ้นแรก เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่สองกัน ชิ้นที่สองนี่ อ่าฉีกมาแล้วนะชิ้นที่สองนี่สองร้อยหนึ่งบาทรวมค่าส่งนี่นะเดี๋ยวเป็นอะไรเรามาดูกัน มาดูกัน อ่าเป็น ไฟโซล่าเซลล์นะใช้สำหรับเราออกแคมปิ้งปุ๊บนี่ตัวนี้เราจะติดไว้หลังคารถ นะหลังคารถรถของ ของที่ทำ camper ตัวนี้ไปมีเขาเรียกมีอะไรนะมีอ่าปิดเปิดทั้งด้านบนนะนะปิดเปิดด้านบนได้ก็ทำให้แสงเข้าได้เสร็จปุ๊บเราจะมาติดที่ขอบ นะขอบก็จะทำให้ มีไฟแสงสว่างเราจะได้ประหยัดไฟไม่โดยไม่ต้องใช้ไฟในรถนะในในตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยมี อ่ามีสกรูนี่นะแล้วก็มีตัว อ่าพลาสติกเนี่ยตัวนี้อืมให้จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวหนอนตัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่เอาไปใส่ในรูปุ๊บแล้วขันปุ๊บมันจะติด สำหรับในการเจาะนะแต่ว่าเขาก็มีให้สำหรับ แถบกาวนี่นะแถบกาวสองหน้าติดไว้สำหรับเราไม่เจาะปุ๊บเราก็สามารถติดตัวนี้คือกันหล่นได้ แผงโซลาร์เซลล์ก็มีประมาณขนาดนี้นะโซลาร์เซลล์นะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟผมเลือกเป็นไฟแสงสว่างสีขาวนะเขามีสีแบบออกสีเหลืองๆ กับสีขาวสว่างตัวนี้ นะซื้อมากี่ตัวนะห้าตัว นะมีห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะขอไปซื้อมาสี่ตัว ก็ตกเฉลี่ยแล้วตัวประมาณห้าสิบบาทนะตัวละประมาณห้าสิบบาท ตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสวิตช์สำหรับดึงให้ไฟสว่างขึ้นนะนะแต่เราลองดึงออกเป็นพลาสติกนะดึงเขาจะกั้นระหว่างอะไรนะตรงตรงแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ภายในนี่ก็จะสว่าง ก็ไม่ถึงกับสว่างมากก็สว่าง เป็นหลอด อ่า แอล อี ดี นะมองเห็นได้ชัดเลยเป็นหลอด แอล อี ดี นะแล้วก็มีวงจร วงจร แปลงไฟนะแล้วก็มีน่าจะมี ตัวตัวแบตเตอรี่นะเป็นถ่านก้อน ก้อนเล็กนะเป็นถ่านก้อนเล็กมองได้เห็นปุ๊บเนี่ยเป็นถ่านก้อนเล็ก พวกนี้ก็ เสียก็สามารถเปลี่ยนได้หาซื้อมาเปลี่ยนได้เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเป็นเหมือนลังลังถ่านเป็นเหมือนลังนะแกะได้ ก็พวกนี้ถ้าถูกแสงสว่างก็จะชาร์จ เราเราจะชาร์จให้เต็มปุ๊บเราก็ปิดโอ้อันนี้ใช้ตัวนี้คิดดูแล้วน่าจะหายนะดูแล้วนะ น่าจะหายก็ น่าจะเป็นลักษณะใส่ไว้สำหรับชั่วคราวในการที่ที่เราจะมาใช้ นะ ถ้าถ้าเราจะแกะแล้วก็ต้องมี มีเอ่อ อะไรนะมีไขควงสองตัวไขปุ๊บแล้วก็ เอาไปเอาไปแตะ อีกทีนึงเดี๋ยวลองดูว่ามันมีมันมีดับได้ไหมนะมันมีสวิตช์มีตรงไหนที่จะพอนั่นได้บ้าง ไม่มีนะ ตรงนี้จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ เราไปติดปุ๊บก็ให้เห็นแสง อ่าหลอดไฟก็จะเดวิธีถ้าเกิดนะตอนกลางคืนมืดๆในสมมติกลางคืนมืดเราปิดใช่ไหมปิดปุ๊บไฟมันก็จะสว่าง นะเป็นเหมือน อ่าอัตโนมัตินะถ้าเกิดแสงสว่างตอนกลางวันปุ๊บไฟมันก็จะ ดับดับลงดับลง อ่าแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนตอนกลางคืนเอามือปิดไว้ตอนกลางคืนไฟก็จะสว่าง นะ ตัวนี้ตัวประมาณห้าสิบบาทก็ ดูแล้วก็เดี๋ยวทดลองดูเอาไปใช้นะไว้สำหรับ ตอนกลางคืนมีก็สามารถมีไฟได้ เดี๋ยวใช้เป็นประการใดแล้วเดี๋ยวเอามาถ่ายรีวิวให้ดูนะให้รีวิวให้ดูว่าการใช้เป็นยังไงบ้างก็จะติดรอบๆรถเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ในรถ